สวัสดีครับเดี๋ยวช่องพีเกมเมอร์ครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft EP ที่ 4แล้วนะครับผม ผมก็ได้ไป จับชาวบ้านมาด้วยนั้นแถวบ้านผมนี่แหละ ผมได้ออกสำรวจมานะผมเลยมี name tag นี่ครับขึ้นภาพให้ดูเลย ที่ผมไปสำรวจมานะ เจอกรง spawn แล้วผมเอา name tag มาโอเคเดี๋ยวเราจะ เอา เพชรมานะครับ diamond แล้วก็ เอาไปครับเป็น pickaxe เพื่อที่จะไปขุด obsidian มาทำประตูไป Nether นะ แต่ผมดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ไป Nether EP นี้หรอกครับ เพราะว่าดู จาก obsidian แล้วน่าจะไม่พอ ผมว่าน่าจะต้องไปหาว่ะ มันก็หายากนะ ไม่ค่อยสายลงเหมืองเลยด้วยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ craft มันมาเลยนะ pickaxe นะ อันเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่เราไปขุด obsidian เลยนะครับผมนะ ไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาขุด obsidian กันนะครับผมจากประตูนี้ที่ร้างนะ นี่ที่ร้างว่ะ มันเป็นประตูพังนะประตูนี้ที่มันพังมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาขุด obsidian กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดไออันนี้ก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็น obsidian เชี่ยอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้คือผมว่ามันน่าจะทำไม่ได้นะทำประตู Nether ไม่ได้นะผมว่า มันต้องใช้บล็อกปกติหรือว่าถ้าได้ก็คอมเมนต์บอกมันได้นะครับ แล้วผมก็จะขุด ไปนะโอเค ขุด obsidian ไปนะครับผมนะ อันนี้ก็ตัดไปตอนที่เราสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็ตัดไปเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมได้สร้าง ประตู Nether แล้วนะครับแต่ว่า obsidian มันไม่พอนะ เดี๋ยวผมก็ต้องค่อยไปหาเอานะครับผม ก็อย่างที่ผมคิดนั่นแหละว่ามันไม่พอนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเคลียร์ของ ในเหมืองกันดีกว่า นี่ของผมนะไอ้นี่ก็เกาะทองของผม ชุดเหล็กไอ้พวกนี้ก็ กว่าจะจับไอ้ซอมบี้ชาวบ้านได้ขังไว้อย่างนั้นได้นะผมบอกเลยโคตรลำบาก มาเลย มาดูนะ ว่าจะเอา นี่ถ่ายออกมาได้ไหมมันไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็มาเผาถ่านนะ พอดีไป ขุดเหมืองนะครับผม โอเคงั้นก็ตัดไปตอนที่ผมลงเหมืองเลยละกัน นะครับผมแปนเล่ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเหมืองนะโอเคแล้วก็ อุ้ยผมเจอแร่ หายานด้วยนะ ครับผม เราก็ จะลงไปเอามันมานะแต่ผมว่าผมน่าจะไม่ได้โอ้เชี่ย ซอมบี้ตีผมร่วงมานะโอ้ย โดดโยงโยงเลย โอเคเรา เก็บแมงมุมไปก่อน อุ้ยเจอแร่ทองด้วย ตีซอมบี้ก่อน นะครับแร่ทอง โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปขุดแร่ทองก่อนนะ นี่ ก่อนจะขุดก็มาเก็บเป็นแมงมุมนี่ก่อนนะ โอเค แล้วก็มาขุดแร่ทองนะครับผม ปักไฟไปก่อน นี่ขุดแร่ทองไป ก็ได้ทองแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจนั่นนู้นก่อนก็ได้ เจอแมงมุมอีกแล้ว เฮ้ย มาดิ เฮ้ย ตายดิครับรออะไร ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ นั่นไง ตายอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคครับผมก็ได้เกิดมาในบ้านนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้ครับผมได้เจอได้หายากเลยไหมครับผม เดี๋ยวเราก็ไปขุดเหมืองกันนะครับผมไปเลย let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านนะ หลังจากขุดเหมืองเสร็จแล้วก็เผาทองนะครับผม โอเค ก็เผาทองนะครับผม นี่เล่ลิสต์ก็ช่างหัวแม่มันครับก็นี่ครับ <laughs> ตั้งดูแล้ว แล้วเราก็เอาแร่มาเก็บนะครับ โอเคแร่เหล็ก นี่เก็บลาพิษไป โอเค เดี๋ยวเราก็มาเผาแร่เหล็ก ก็เผาตั้งไว้นะครับผม โอเคเครื่องผมค้างอีกแล้ว แล้วก็ประตูนรก ตามตั้งเอาไว้ โอเค แล้วก็เอาไม้มา โอเคผมก็จะเอาไม้มาแปรรูป ทำเป็นรั้วนะครับผมเพื่อที่จะทำฟาร์มแกะ โอเคก็แปรรูปไป เรื่อยๆนะ โอเคแล้วเราก็ทำสติ๊กนะครับผม เพื่อที่ทำเป็นรั้ว โอเค แล้วก็จะเข้าให้วัวเดะด้วยครับผม นี่ครับก็สร้างรั้วกันมาเลย สร้างประตูครับผม แล้วก็ นี่ ตัวรั้ว ครับตั้งมานะ น่าจะเยอะเกินไปนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่ฟาร์มวัวของผม แล้วก็อาหารมันแดะนะครับผม นี่ ให้มันกินไปนะ โอเค นี่ก็เป็นแกะ แล้วมันแตะตื่นในของมัน นี่แล้วก็เอาดินมาถมที่ เดี๋ยวก็จะไปหาดินมาเพิ่มนะ ดินเนี่ยอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวไปเอาดินมาก่อน ก็เต็มเอาดินนะครับผม เฮ้ย เดินเลย โอเค อยู่หีบนี้ เอาดินมา แล้วผมก็จะมาถมที่นะครับผม โอเคแล้วเราจะไปถมที่กันเลยนะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมก็จะมาแกะเข้ากรงนะ โอเค นี่ แล้วผมก็มาขุดลวดตรงนี้ก่อนเพื่อที่สร้างเอาประตูไปแปะนะ นี่ ประตูมัน ก็ประตูมาแปะ นะครับผม อ๋อแปะผิดด้านซะงั้น แล้วก็จะขุด โอเคแล้วผมก็จะแปะให้ถูกด้านนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปพาแกะมา นี่เดินมาเอาแกะ เอาไปทีละตัว ก็เอาเชือกออก ก่อนแล้วเอาเชือกไปไหน อ๋อนี่เอาไม่ขึ้นลงมือวะ อ๋ออยู่ในตัวนะครับผม แล้วก็เอาเชือกมา ล่ำแกะ แล้วก็พาแกะไป ในคอกของมันนะ โอเค แล้วเราก็ เอาแกะมาใส่ไว้ในคอกนะ ก็ล่ำไว้ในคอกเลย แต่ผมก็ไปเอาอีกตัวนึงมาปิดไม่ต้องปิดหรอ โอเคผมก็ไปเอาแกะอีกตัวนึง นะครับผม นี่เราก็แกะเชือกมา แล้วก็จะเอามันไป นี่ ผ่านมาละ โอเค แล้วผมก็จะเอามันมาล่ำไว้ ในข้อนะ ตอนนี้ค้างอีกแล้วนะ โอเค มัว แล้วมาแกะเชือกมันเอาเชือกมันออกนะ เก็บไม่ได้แล้วงั้นนะต้องไปเปิดข้อมันอีกผมก็ นี่ ต้องไปเปิดข้อมันอีกนะครับผม โอเค ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว โอ้ โอเคได้ละ โอเคเราเปิดข้อมันมาแล้วผมก็จะไปผสมพันธุ์มัน ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเก็บเชือกก่อน แล้วก็ผสมพันธุ์สักกันหน่อย โอเคเปิดมาแล้วก็ เอาข้าวมาแล้วก็ให้มันแดกนะครับผม นี่ก็ให้มันกินไป ให้มันผสมพันธุ์กันนะ แล้วผมก็จะเปิดข้อโอเค เฮ้ยลูกแกะจะหลุดช่างมันมันไม่หลุด โอเค ก็ให้อาหารวัวสักหน่อย เออ กินไป มันก็กินไปแล้วผมก็มาดูรอบๆหน่อย เก็บเลเวลนะ โอเค เก็บเลเวล เก็บเลเวลแล้วผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม